ดูการติดตั้ง ขาจับเรดดอทและ ติดตั้งกล้องเรดดอทนะครับ เป็นการซ้อร่องรางนะครับ นี่เป็นขาจับเรดดอท เป็นสแตนเลสนะครับ ลองก็ฟิตหน่อยนะครับ ใส่มือเดียวลำบากด้วย อ่า ได้แล้วครับ โอเค ขึ้น safe ครับ ตรงนี้ก็หยอดกาวนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ